กวเอกวโอเอกเปเอเอโปปกปปอโออุป
ใบงาน
ปอ
วิชา
ปอ
ภาษาไทย
ปอก
คำชี้แจง
กเอก
1 นักเรียน
เอ กเอ
แต่ง
ก
ประโยค
กอู
ขอร้อง
โอโอ
โดยใช้
โอเอ
คำ
อ
ต่อ
ป
ไปนี้
ปเอ
ข้อ 1
ปเอ
ทำบุญ
กปู
โปรด
ป
ทำบุญ
กป
ช่วยเหลือ
ปเอ
ผู้
ปู
ยากไร้
เอเอ
ข้อ 2
กก
เลี้ยงปลา
กป
กะ
เอ
รุณา
อุเอ
อย่า
ก
ให้
เอ
อาหาร
เอเอ
เลี้ยงปลา
ป
เลี้ยงปลา
กป
บ
ป
ริเวณ
เปเป
นี้
เอ
ข้อ 3
กก
เล่า
เอ
นิทาน
เออา
ช่วย
บัว
เล่า
เอ
นิทาน
เออา
ให้ฉัน
เอก
ฟังหน่อย
ปป
ข้อ 4 อาหาร
ปเอ เอ
กะ
ก
รุณา
อุอา
เข้าแถว
กก
รับ
เอ
อาหาร
อาอา
ข้อ 5
โออา
ทำงาน
เออา
โปรด
โป
ทำงาน
กป
อย่างเป็น
ก เป
ระเบียบ
กก
คำ
เอ
ชี้แจง
เอก
จงบอก
โอโป
ว่า
ป
ประโยค
กปู
ต่อ
ป
ไปนี้
ปเอ
เป็น
ก
ประโยค
กโอ
ขอร้อง
โอโก
หรือ
เอ
ประโยค
ปโอ
ป
ป
ฏิเสธ
กก
ข้อ 1
ปเอ
ช่วย
ว
แมว
ป
ที่
เอ
ตกใน
ปเอ
คลองด้วย
ปว
ประโยค
ปโอ
ขอร้อง
กก
ข้อ 2
กก
เธอ
เอ
ไม่เคย
กเก
มา
อา
สนาม
กก
เด็กเล่น
กก
นี้
เอ
ประโยค
ปอู
ป
ป
ฏิเสธ
เออา
ข้อ 3
กก
โปรด
ป
ใช้น้ำ
กก
อย่าง
ก
ประหยัด
กก
ประโยค
ปอู
ขอร้อง
ปก
ข้อ 4
กอเอ
แมงมุม
ปะปู
ไม่ได้
กะกะ
เป็น
เอ
มะแลง
กะกา
ประโยค
กะโอ
ปฏิเสธ
ปะเอกา
ข้อ 5
โออา
กะ
กะ
รุณา
โออา
ถอด
โอ
รองเท้า
กะกะ
ก่อน
โอ
เดิน
โอ
เข้าบ้าน
กะฟา
ประโยค
กะโอ
ขอร้อง
กะกอกะวะเอกา